สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศในช่วงของวันแม่ที่ร้านอีนมแบนกันนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราไปสอบถามพวกแม่ๆนะคะ ว่ารู้จักร้านอีนมแบนได้ยังไงกันค่ะ
รู้จักผ่าน Facebook ค่ะ จากราชบุรีค่ะ
โอ้พี่ที่ทำงานนะคะพามากิน รู้สึกว่ามันอร่อยและราคาไม่แพงด้วย
แล้วส่วนมากมาทานที่อีนมแบนพี่สั่งเป็นเมนูอะไรคะพี่
กุ้งแช่น้ำปลาหอยนางรมทรงเครื่อง หมูจุ่ม คอหมูย่างเอาทุกแทบจะทุกเมนู
พอดีลูกๆมาทานประจำอะค่ะ ก็เป็นเมนูไทยๆก็อร่อยทุกอย่าง
ลูกสาวพามาค่ะ ลูกๆพามาค่ะต้มตำอะไรเงี้ยต้มตำถ่ายแล้วก็ แกงหอยขมอะไรเงี้ย
มีเพื่อนแนะนำมาค่ะจะชอบสั่งพวกส้มตำค่ะ
อ๋อพอดีแฟนค่ะ เคยพาลูกค้ามาทานที่นี่ประมาณ 3 รอบแล้วอะค่ะ บรรยากาศก็ดีอะค่ะ ก็แบบว่าอาหารอร่อยค่ะ ก็เลยชวนกันมาในโอกาสวันแม่ค่ะยำแซลมอนนะคะกุ้งเผานะคะหอยแครงกุ้งก็ได้ตัวโตโตน้ำจิ้มเด็ดมากค่ะ อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
อาหารอร่อยค่ะมีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ น้องชอบมากเลยค่ะ ที่ชอบก็จะเป็นกระพงสมุนไพรค่ะแล้ว
อร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ